ไปส่งปลาดุกแต่กลายเป็นว่าเกือบมีเรื่องนะครับเนื่องจากว่ารถคู่กรณีปาดหน้าเดินลงมาจากรถแล้วก็ตะโกนถามบอกว่ามึงไล่จี้ตูดกูทำไมหลังจากนั้นถือไม้เบสบอลนะครับตะโกนถามต่อบอกงี้ฮะตัวตัวกับกูปะล่ะเอา ดูเหตุการณ์หน่อยครับท่านผู้ชมครับ
รีบไปส่ง
มึงไล่ตามกูมาไหม
ขอโทษครับ ผมรีบไปส่งปลา
ฮะ
พี่ดูผมรีบไปส่งปลาไม่
กูก็มีปืนยิงไป
ได้ยิงไม่ได้ไล่พี่เลย
มึงกล้าสาบานไหม
บ้านพี่ไม่ไล่พี่จริงๆผม
ไงยัดไปไล่มากูล่ะ ไล่จี้ตรงกูมาเปล่า
ตามหลังพี่ตั้งไกลเมื่อกี้
เอ้ยมึงอย่ากูดูอาการมึงรู้
โอ้โหพี่รถผม
มึงสนใจได้มาตัวกูนอกนี่
ไม่ตัวพี่รถเดิมๆเลยเนี่ย
ขอโทษพี่หนูจะรีบไปส่งปลาค่ะ
พี่ก็เห็นผมรถเดิมๆเลยเนี่ย
อาการมึงไม่ใช่อาการมึงอะ
ไม่ใช่พี่
กูถามว่าการใช่ไปตามกูมาไหม
ผมตามบ้าน
มึงพูดตรงๆ
ไม่ได้ตาม
พูดตรงๆ
พี่ดูปลาพี่
แม่กูบอกให้พูดตรงๆ
พี่โดนตัวไหนมาครับเนี่ย ทำไมพี่หัวร้อนจังเลยครับเนี่ยคนที่ขับรถอยู่เนี่ยเขาบอกเขาจะไปส่งปลาเขายกมือไหว้พี่ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตามพี่นะผมว่าขับมาจะรีบไปส่งปลาผู้หญิงที่มาในรถคันนี้บอกว่าพี่หนูขอโทษนะไม่ได้มีอะไรอะไรประมาณนี้ครับโอ้โหฮะผู้ชายคนนี้ครับเอ็ดตโรใหญ่เลยครับโมโหโกรธาฮะตีหน้ายักษ์ใส่ด้วย เขาก็เลยอัดคลิปเอาไว้นะครับคนขับรถปิกอัพสีดำเนี่ยปาดหน้าแล้วก็จอดแล้วก็ลงมาถือไม้เบสบอลมาด้วยมาหาเรื่องผู้ชายคนขับรถนะฮะด้วยท่าทางเหมือนยักษ์เลยครับนะตีหน้ายักษ์เข้าใส่เกลี้ยกล่อม
เมื่อกี้จะไฟละ
อาจจะไฟแล้วเห็นไหมเขาโกรธนะฮะเขาบอกว่ารถคันนี้จี้ตูดกูมาทำไมคนขับก็ยกมือไหว้พี่ผมขอโทษนะผมไม่ได้ตามผมเนี่ยจะรีบไปส่งปลาดุกนี่แหละผมไม่อยากมีเรื่องแต่คนหัวร้อนครับบอกว่ามึงลงมาตัวตัวกับกูเลยมาต่อยกับกูเลยดีกว่าเนี่ย และคลิปนี้ตัดจบที่ชายหัวร้อนเนี่ยไปหยิบปืนยิงปลาในรถมาถือขู่ เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีบ้านผมด้วยนะสิงห์บุรีนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับไปคุยกับคุณวิชยุทธกับคุณสิริรักษ์นะครับเจ้าของคลิปตอนนี้เธออยู่ที่จังหวัดปทุมธานี ทั้งคู่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะวันนั้นเหตุการณ์วันนั้นกำลังขับปิกอัพจากปทุมธานีเนี่ยกำลังไปส่งพันธุ์ปลาดุกให้ลูกค้าที่สิงห์บุรีมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าก็โทรมาตามก็เลยตอนนั้นน่ะโอ้โหเร่งเต็มที่เลยครับจะไปส่งให้ทันลูกค้าแซงรถคันอื่นๆไปเรื่อยๆเลยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมครับจนกระทั่งมาเจอรถคู่กรณีเนี่ยขับตามท้ายรถบรรทุกซึ่งเขาก็ขับช้านี่แหละนะจู่ๆก็เบี่ยงออกไปทางช่องซ้ายเนี่ยตัวเองก็เลยแซงขึ้นไปตามปกตินี่แหละจนกระทั่งครับมาถึงบริเวณทางเลี้ยวเข้าซอยบ้านลูกค้าเนี่ยประมาณ100 เมตรเนี่ยมันก็ต้องมีการชะลอเครื่องยนต์ถูกไหมปรากฏว่าคู่กรณีจังหวะนี้เองตามมาทันหลังจากนั้นปาดหน้าด่ากราดแล้วก็เป็นไปตามคลิปทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขายืนยันนะบอกว่านี่จะไปส่งปลาจะไปส่งปลาดุกเนี่ยจะไปทำงานไม่ได้ไปหาเรื่องและยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยลองฟังทั้งคู่ดูครับ
เราติดไฟแดงเพื่อจะเลี้ยวขวา เขานำมาฝั่งตรงข้ามเพื่อจะเลี้ยวซ้าย พอของผมไฟเขียวปุ๊บผมก็เลี้ยวแต่เขาเลี้ยวเข้าไปก่อน เขาเลี้ยวไปก็เห็นเขาขับเร็วนะไปปาดปี๊ดปี๊ดปี๊ดออกไปเลย ก็ห่างไปจนไม่เห็นท้ายแล้ว ผมก็มาเรื่อยๆลูกค้าก็โทรมาว่าพี่ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกประมาณนี้ผมว่าโอเคผมใกล้ถึงแล้วรอแป๊บนึง ก็เลย ขับเร็วขึ้นหน่อยเพราะเราไม่ได้หาเรื่องไม่ได้แข่งไม่ได้เจอกันมาก่อนเขาก็แซงไปเพราะผมก็ขับธรรมดาไม่รู้ว่าเขาจะมาหาเรื่องอะ พอเขาแซงเขาเบรกเลยตามคลิปเขาเบรกขวางหน้าเลยเราก็ลงมาถือไม้ก็คือโวยวายอ่ะเหมือนจะให้ยอมรับว่ามึงจี้กูมาใช่ไหม มึงขับห้าวหาเรื่อง แน่นักเหรอประมาณนี้พี่
นี่ยังดีนะท่านผู้ชมทั้งคู่เนี่ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นแล้วเขาจะทำมาหากินหาเงินหาทองไงและดูคลิปต่อจากนั้นครับเห็นบอกว่าคู่กรณีไปหยิบปลาชะโดในรถเขาเนี่ยโยนไปที่ถนนด้วย
อ้าว
จนมีรถบรรทุกเนี่ยขับมาถึงแล้วก็ไปไม่ได้คนขับรถบรรทุกก็ตะโกนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนหัวร้อนคนนี้บอกว่าพี่ไม่มีอะไรผมเคลียร์กันแล้วแล้วก็ขึ้นรถขับออกไป ส่วนสองคนเมื่อสักครู่นี้ครับผู้เสียหายเขาบอกว่าพอเสร็จธุระส่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปแจ้งความออนไลน์กับสภ.คลองหลวงครับ
อืม
หัวร้อนจริงๆ
หัวร้อน
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง